อ่าสวัสดีครับผม
มึงใครเนี่ย
ผมทศพลรัตนะ
อ้าวสวัสดีครับผมน้องม่อนครับ
ดูขนาดนี้แล้วยังไม่มา
เมื่อคืนได้ดูไหมญี่ปุ่น
ดูครับ
ผมว่าดู
คุณดูใคร
ฮิโตมิโดนเสียบเนี่ยเมื่อวานแล้ว
โอ้ยผมดูเอมิฟุกุดะนี่โดนเสียบแรงเขาอีกนะ
โอ้โหเสียบแล้วอีกใบแดงอะไรอย่างงี้
จริง แดงแน่นอน
หมายถึงบอล
ครับ บอลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้นี่นายจ๋านี่แฟนบอลอาหรับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แฟนบอลอาหรับ
อ๋อแล้วไงต่อ
วันนี้วันในตีมอาหรับกาตาร์ไง
กาตาร์อ๋อโอเคโอเค
เจ้าเจ้าเจ้าภาพ
อ่าสวัสดีครับผม
มึงใครเนี่ย
ผมทศพลรัตนะ
อ้าวสวัสดีครับผมน้องม่อนครับ
เจอช่วงนี้ผมกินเยอะไปหน่อยก็เลยแบบ
กินแปลงร่างแล้วแปลงร่างซะแล้ว
ขยายร่าง ใช่
ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของรายการนี่ สวัสดีครับพี่ทศ
อ่าสวัสดีครับน้อง
ฝากตัวด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ปั้นเอง
ยังอีกนะยังอีกนะยังยังยังไม่มาห้ามอีก
ยังยังไม่รู้ก็ไปอีก ห้ามอะไร
มามาห้ามได้แล้ว
พูดขนาดนี้แล้วยังไม่มาอีก
ขอสักคำขอสักคำ
ขอสักขอขอ
ขอสักคำขอสักคำเออ
จัดไป อาเรา จัดไป
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะ
ไม่คุณเขาตีไหมเขาตี
มึงอ่ะเฮ้ยกูมันเป็นยืนเฉยๆสักมุก
ขอสักมุก
คู่หนึ่ง
มึงเลย
เอาเกี่ยวกับฟุตบอลเลยนะ
อ่าฟุตบอลเลยคมคม
การที่เขาไม่ตอบอ่านแชทแล้วไม่ตอบก็เหมือนกับการที่ยิงประตูแต่ไม่เข้ากรอบ เป็นไงเงียบ เงียบเงียบ ไปดีกว่า
เฮ้ยคุณให้เพื่อนคุณแก้แก้ตัวหน่อยเออคุณคุณมาแล้วนะเฮ้ยไม่ได้มอนต้องเอาเอาหน่อย
เอาได้ครับได้ครับ ไอ้ผิดได้ผิดได้
เออคำคมไม่ได้ไอ้มอนเอาเอาสักคำเอาสักคำเอาของเพื่อนไม่ดี
โชว์ตัวอย่างให้ผมดูสิของผมไม่ดีอ่ะ
คมคมเลยนะ
อืมของผมดี
คมคมกิบเลยนะ
จัดไป
ได้มีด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 
เหนื่อยจัง เมื่อไหร่พี่เขาจะเข้ามาเนี่ยตามพี่ครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุตส่าห์เนี่ยเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เนี่ยโอ้
ช่วยด้วย
อุตส่าห์ปล่อยให้เกิด
ช่วยด้วย
ปล่อยให้เฉิดฉาย ตอนรับคุณผู้ชมก่อนเข้าสู่กองการใช้แต่บอกไว้ก่อนว่าจริงๆน้องๆไม่ต้องกลัวกล้อง
ครับผม อืม
ก่อนหน้านี้ตอนสมัยเอกที่เข้ากล้องแรกๆอ่ะโอ้ให้ทำคลิปนึงอ่ะ
ฮะ
เป็นวัน <laughs> เป็นวันอ่ะอัดอยู่นั่นอัดอยู่เนี่ยแค่ลงเสียงก็สี่ห้าชั่วโมงอ่ะ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลิกกลัวกล้องแล้วกลัวตู้เย็นแทน
เออกว่า อ่า
ไฟดูดประจำเลยเดี๋ยวนี้เออ
อ๋อโอเคโอเคเออ
นะฮะ
เออติดตามติดตามเอกได้ทางไหน
อ่ะ ยกเว้นทีวีนะฮะ
เอ้ย
ไม่เดี๋ยวนี้อยู่ในออนไลน์หมดแล้วไง อ่านะฮะ
อ๋อ
อยู่ก็ในช่อง YouTube อะไรต่างๆเนี่ยแหละ
อ่า
อ่า แต่ที่ไหนไม่บอกหรอก หวง
อ่ะต้อนรับเข้าสู่คอกีฬาอินไซด์ครับนี่เป็นฟุตบอลโลกที่ต้องบอกว่ากำลังจะจบในรอบแรกแล้วเหลือโปรแกรมก็คือนัดสุดท้ายในอีกสองกลุ่มตอนนี้เราได้เข้าไปแล้วในสู่รอบสุดท้ายเนี่ยสิบสองทีมหายสี่ทีมเข้าไปวันนี้ซึ่งเป็นกลุ่มสองกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม G แล้วก็กลุ่ม S สองกลุ่มสุดท้ายโปรแกรมครับเริ่มกันที่ในกลุ่ม S ก่อนเลยลงสนามในกลุ่ม S นะครับเริ่มต้นเนี่ยช่วงเวลาสี่ทุ่มเกาหลีใต้เจอกับโปรตุเกสและอีกหนึ่งคู่คืออุรุกวัยจะเจอกับกาหน้าครับอีกหนึ่งคู่
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมที่ตกที่นั่งลำบากก็น่าจะเป็นเกาหลีใต้
อืม
เพราะว่าพวกเขาเองมีแค่หนึ่ หนึ่งคะแนนเท่านั้น แต่อีกหนึ่งทีมที่ดูจะเป็นที่นั่งลำบากเหมือนกันคืออุรุกวัยเหมือนกัน
ครับ อืม
อุรุกวัยเองก็มีหนึ่งคะแนนจากการเสมอเกาหลีใต้
ครับ
กาน่ากับโปรตุเกส โปรตุเกสเนี่ยหกคะแนนไปแล้วเรียบร้อยการชนะสองนัด
ครับ
ส่วนทางด้านของกาน่าพวกเขาชนะเกาหลีมาได้
อืม
พวกเขาก็มีสามคะแนน แล้วก็ไปแพ้โปรตุเกสเกมหนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่ระหว่างเกาหลีใต้กับทางด้านของโปรตุเกสคู่นี้เกาหลีใต้จำเป็นต้องชนะเท่านั้นแต่โปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วจะเอาไหมอ่ะ
อืม ผมว่าเอาไหมเนี่ย ผมว่า หก คะแนนเนี่ยมีโอกาสเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มสูงมากนะครับแล้วก็ผมว่าน่าจะมีการ
อืม อืม
rotation แหละ
ครับ
นะฮะ เพราะว่าหลายๆคนที่อย่างเดียโก้ดาโลเอง หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะได้โอกาสสอดแทรกขึ้นมาสลับ
อืม
rotation อยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม
คิดว่า
โรนัลโดจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงอีกไหม
ผมว่าน่าจะพัก ผมคิดว่าน่าจะพัก
พักแล้วเหรอ
เพราะว่าอย่างเกมเมื่อคืนก่อนนู้นก็
อืม
แปดสิบสอง นาทีท้ายเกมพอมันสกอร์มัน
อืม
สองศูนย์ พออะไรมันเริ่มแบบอันนี้ที่ใครก็พักแล้ว
เขาอยากจะยิงหรือเปล่าทำสถิติยิงซะหน่อย
ก็มีสิทธิ์แต่ว่าผมว่าน่าจะพักดีกว่า เพราะไหนๆมันก็เข้ารอบแล้วไง
อ่า การันตีเข้ารอบแล้ว
อ่านะฮะฟุตบอลทัวร์นาเมนต์
เกาหลีใต้ต้องชนะให้ได้เท่านั้น เกาหลีใต้หลายๆคนจับตาดูอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ดูซนฮึงมินแล้วนะ
ดูอะไรฮะ
ดูหมายเลขเก้าไงไอ้ศูนย์หน้ารอๆอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
อะไรนะฮายุงยองอะไรนะ
ครับผม
อะไรลองยุง
ยอง ยองยิง ไม่ใช่ นะฮะ
เออ
ยิงสองประตูเลยใช่ไหม
ยิงสองประตูแล้วก็หน้าตาดี เขาบอกว่าในอินสตาแกรมเขายอดจากหลักหมื่นเนี่ยขึ้นมาเป็นหลักแสนแล้วนะ วันนี้รู้สึกว่าแตะล้านไปแล้วนะ
โอ้โห
ณ ปัจจุบันนะ แค่เออใช่แค่ลงสนามบอลโลก
เปลี่ยนชีวิตเลย
แต่หน้าตาดีจริงๆนะหน้าตาดีจริงๆศูนย์หน้าคนนี้นะครับ
ครับ
คู่นี้เกาหลีใต้จำเป็นต้องชนะเท่านั้นไม่มีอะไร
อืม
อยู่ที่ว่าโปรตุเกสจะเน้นแค่ไหนเท่านั้นแหละแต่โอกาสเกาหลีใต้มีนะ
อืม มีครับ
มีนะ มีถือว่ามีสูง
ผมว่ามีสิทธิ์นะ ถ้าสมมติว่าโปรตุเกสเนี่ยแดนกลาง ถ้าสมมติว่ายังเป็นแบบว่ารูเบนเนเวสตัวต่ำสุด แล้วก็ใช้วิลเลียมคาร์วาโยอยู่ เพราะว่าที่ผมดูโปรตุเกสมาเนี่ย
อืม
เมื่อเจอบอลที่มันวิ่งเข้าใส่ pressing เร็วอะไรเงี้ย
อืม
โปรตุเกสแดนกลางมักจะแก้ไม่ค่อยได้
อืม
นะครับ สังเกตอยู่สองชาติที่แบบเจอแล้วทีไรมันแพ้ทางที่ก็อย่างเยอรมันกับสเปนอะ
อืม
เจอกันกับทีมไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าโปรตุเกสเจอสองทีมนี้ไม่ค่อยรอด
อื
นะครับ มันก็เลยเนี่ยถ้าเจอเกาหลีใต้ที่วิ่งสู้ฟัดเหมือนกันอะไรเงี้ย
ม
แล้วก็มันมี passion ในการต้องการคะแนนด้วย
อืม
ผมว่าโปรตุเกสก็มีสิทธิ์จะยุบเหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่เขาเข้ารอบไปแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ่า ก็มีโอกาส
มีโอกาสมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้น มีลุ้นสำหรับทางด้านของเกาหลีใต้นะ ใครเชียร์อยู่ก็คู่สี่ทุ่มนะครับขณะที่อีกหนึ่งคู่ที่จะลงสนามกันก็คืออุรุกวัยเจอกับกาน่า
ครับ อืม ครับ
อุรุกวัยจำเป็นต้องชนะครับ ส่วนกาน่าเสมอเพราะเขามีโอกาส
ผมว่าอุรุกวัยมีข้อได้เปรียบตรงที่เขามีหลุยส์โซเลสอยู่
ทำไมอ่ะ
<laughs> สองพันสิบจำได้ไหมล่ะ
มีคดีมีคดี เออ นี่ไง
<laughs> เออ
เออ
ถ้ากาหน้านี่ต้องบอกหลุยส์โซเลสเลยนะฮะ
เออ
เออ ก็ควักบอลออกมาจากเส้นมาแล้ว
แต่ว่า แต่คราวนี้รู้สึกว่าอุรุกวัยเหมือนไม่ค่อยดี มีบาเบเด้ก็จริงนะครับ
ใช่ครับ
มีนูนเยสก็จริง แต่ว่ามันทีมมันเหมือนยังไม่ลงตัว
เออเท่าที่ผมได้ดูนะ ทั้งเกมเจอกับโปรตุเกสแล้วก็เกมที่เจอกับอะไรนะ เกาหลี
เกาหลี
นะฮะ ผมว่า
นัดล่าสุด
ก็มีมีแค่สองตัวจริงๆที่เล่นได้ดีกว่าเพื่อนนะครับก็บาลเดเร่เนี่ยมันวิ่งตรงกลางแบบโอ้โหตัวเดียวเลยส่วนนูนเยสก็พยายามนะ
อืม อ่า อืม
เห็นความพยายามแต่บางครั้งเขาก็คล้ายๆเหมือนกับตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลบางบางจังหวะอาจจะหวงบอลไปหน่อย
อ่า เล่นคนเดียวเกินไปอย่างนี้คิดว่าคู่นี้จะมีผลแพ้ชนะไหม
อืม ใช่ใช่
หรือว่ากาน่าจะยันได้เสมอ
อืม ผมว่ากาน่านะถ้าถ้าตามฟอร์มนะ
เสมอเหรอ อ๋อ ถ้าถึงชนะเลยเหรอ
อ่า ผมว่าไม่ไม่รู้ว่าชนะไหมแต่ผมว่ากาน่าไม่น่าแพ้
เออ
อืม
น่าสนใจนะครับ กลุ่มนี้ เกาหลีใต้มีโอกาสถ้าพวกเขาชนะโปรตุเกสนะครับ ส่วนกาน่าถ้าเสมอ ผมเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะเข้ารอบก็ลุ้นคู่
ครับ
เพราะว่ามันเตะพร้อมกันนะ
อืม
สี่ทุ่มนะ ก็ว่ากันไปในกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งกลุ่มก็มีหนึ่งทีมเข้าร อบไปแล้วเหมือนกันนะครับนั่นคือบราซิลเข้ารอบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่โอ้ยืดเลย
นี่เลย นี่เลย
ยืดเลย
อันนี้เบอร์สองเบอร์สองเบอร์แรกเป็นโปรตุเกสที่เชียร์ที่เชียร์ที่เชียร์อืม
อ่ะ ทำไมคุณเชียร์บราซิลอ่ะ
ผมชอบสไตล์อย่างเมื่อก่อนนี้แบบโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยแบบบอลเทคนิคเยอะๆอะไรเงี้ยแบบสไตล์แบบเซเลเซาหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยเอาใจช่วยแต่เบอร์หนึ่ง
อ่า อืม อืม เหมือนเหมือนเด็กมีของอ่ะ
ให้เขา
เหมือนเตรียมมุกแล้วอ่ะ
ไม่เขาเตรียมมันก่อนเตรียมมันก่อนนะฮะเดี๋ยวเรา
เตรียมมุกแล้ว เอ้ยนึกว่านึกว่ามี
ถึงจังหวะต้องต้องปล่อยนะ
ต้องมีรอเลยนะรอเลยนะ
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวต้องมีนะฮะ
รอเลยนะรอเลยนะใครที่พลาดดูทาง YouTube เดี๋ยว TikTok เราตัดลงให้นะฮะไฮไลท์น้องๆกลุ่มนี้ต้องบอกว่าขอให้น้องๆได้เติบโตให้โอกาสกับน้องๆทีมงาน
อ่า
Happy Boy
อ่า
ได้เฉิดฉายเติบโตไม่โตที่นี่ก็ไปโตที่บ้านครับผม
ครับผม ไม่ตอนแรกน้องมันกระซิบกันเริ่มใจเริ่มมาแล้วแต่พอเราพูดเนี่ยกดดันแล้วนะตอนนี้
อ่า กระดานแล้ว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 
นะฮะ เออนะฮะ
เนี่ยไม่ได้ขำก็ขอให้ได้ยักคิ้วสักนิดนึงก็ยังดี
ขอให้ยิ้มมุมปากหน่อยก็ยังดี
อ่า ให้โอกาสน้องของผมสองคนด้วย
นะฮะ เอาให้หูกระดิกไปเลย
คนคนคน
เอาละ
คนคนโอ้ยไอ้ดูดิอ่ะกลุ่มนี้ครับดูโปรแกรมมันก่อนนั่นคือบราซิลครับจะเจอกับทางด้านของแคเมรูนส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์จะเจอกับทางด้านของเซอร์เบียง่ายที่สุดน่าจะเป็นโอกาสดีที่สุดแหละนั่นคือทางด้านของแคเมรูนที่จะเจอกับบราซิล
โอเค นะฮะ ครับ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือบราซิลเข้ารอบแล้ว
ใช่
แคเมรูนถ้าฮึดหน่อยชนะได้
อืม
โอกาสเข้ารอบเขามา
อืม
เขามี
ผมว่าบราซิลก็น่าจะ rotation นะ
อืม
เพราะว่าหลายๆคนอย่างอันโทนี่อย่างหลายๆคนที่แบบแฟนๆอยากเห็นอะไรเงี้ยก็ได้เวลาค่อนข้างน้อยไปหน่อย
อืม อืม
นะฮะส่วนเกมเมื่อคืนก่อนนั้นก็แบ็กซ้ายก็อเล็กซ์เตเลสก็ได้ลงอะไรเงี้ยแดนกลางผมว่าคาเซมิโร่เล่นดีมากสองเกมแรกนะครับผมว่าน่าจะได้พักกันละน่าจะได้โอืกาสคนอื่นบ้างครับ
อืม อืม อ ม เป็นโอกาสของเทพเฟสเมื่อวานได้ดูบราซิลไหมว้าไอเราก็นึกเห็นนอนดึกไงเราเรานั่งดูเห็นไถไอจีมันยังลง
อืม
story อยู่เลยเราก็นึกว่านั่งดูบอลทำอะไรอ่ะ
เอาเหรอฮะ ดูหนังครับ
<laughs> ของจริงตัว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 จริงเออ
แน่นอนจริง เออแฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
ขอชื่อนักเตะญี่ปุ่นสักหนึ่งคน
เอ่อ ยูอะมิคามิ ตอระทากิซาวะ
เอ้ยโอ้โหเลือกเลือกเลยรูปขึ้นเลยนะปั้งเลยนะ
เออ
ชื่ออะไรนะ
ทากิซาวะครับ
ไอ้
เฮ้ย
ขออีกสักชื่อหนึ่ง
ง่ายๆก็มา ยูอะมิคามิ
เฮ้ยเอ้าเรื่องของทีมชาติบราซิลแคเมรูนอย่างที่บอกแคเมรูนมีโอกาสเพราะว่าบราซิลเข้ารอบไปแล้วส่วนอีกคู่หนึ่งนั่นคือเซอร์เบียกับสวิตคู่นี้ก็ต้องแย่งกันอ่ะ
เฮ้ย อืม
ต้องมีผลชนะ
ครับ
ถึงจะไปวัดได้ว่าเอ้ยลุ้นให้ทางด้านของแคเมรูนแพ้แล้วก็คู่นี้ถ้ามีผลแพ้ชนะเข้ารอบนะ
อืม
มีโอกาสเข้ารอบ
ใช่ครับ
อืม
เอ่อเกมที่แล้วที่สวิตเจอกับบราซิลเนี่ยผมมองว่าโอ้โหสวิตแทบไม่ได้สู้เลยนะครับ
อืม
แทบไม่ได้สู้เลยแล้วก็แต่ว่าเกมนี้เจอกับเซอร์เบียผมว่าเขาค่อนข้างจะเบากว่าเกมกับบราซิลแหละ
อืม
น่าจะมีโอกาสเปิดเกมรุกได้มากขึ้น
อืม
นะครับเอมโบโลเองก็น่าจะอย่างเกมแรกก็ยิงมาอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะเกมที่เจอกับบราซิลแทบไม่ได้บอลเลย
อ่า ใช่ใช่
โดดเดี่ยวไปนิดนึงอืม
อ่ะคุกนั้นคู่นี้น่าสนใจกลุ่มนี้นะครับบราซิลเข้ารอบไปแล้วแหละเดี๋ยวไปดูว่าจะไขว้กับทีมไหนส่วนอีกสามทีมยังคงมีโอกาส
ครับ
ทั้งสามทีมนะครับมีโอกาสว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปรักใครรักแคเมรูนหรือเปล่าอาจจะเป็นแฟนเอโต้มาก่อนเชียร์แคเมรูนหรือว่าเชียร์เซอร์เบียดูซานวาลาวิช
อ่า อ่า
แต่ยังไม่ได้เล่นนะโค้ชบอกไม่พร้อมมิเลนโควิชซาวิชเอยมิโตวิชเอยนะครับ
ใช่ ครับ ซาวิชเล่นดีมาก
ดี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 เป็นมิดฟิลด์
เล่นดีมาก
box to box ที่รูปร่างดีแล้วก็ทักษะดีนะสวิตเซอร์แลนด์ใครเป็นแฟนกรานิตชาก้าก็เอาใจช่วยสักหน่อยแล้วกันนะอ่าว่าจะเข้ารอบหรือเปล่าเอกว่าใครเข้ารอบตามบราซิลไปสักหนึ่งทีมจิ้มหน่อย่
อ่า อืม เอ อผมว่ามีโอกาสเป็นสวิตนะ
อืม
อืมผมว่าสวิตน่าจะเจอกับเซอร์เบียผมเซอร์เบียสถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยอะ
อืม
แล้วผมว่าฟอร์มที่เจอกับบราซิลเนี่ยโอเคแหละเขาเป็นรองก็จริงแต่ว่าด้วยความที่บราซิลมันกดเพื่อที่จะอยากจะเอาชนะเขาเลยเล่นยากไปนิดนึงแต่คราวนี้มันผ่านเกมยากมาแล้วแล้วมาเจอกับเซอร์เบียเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันผมว่าสวิตค่อนข้างจะดูดีกว่าเล็กๆแล้วกันผมว่าสวิตน่าจะเอาตัวรอดได้
อืม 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 อืมงั้นก็สวิตก็ก็ก็
ยูโรก็เซอร์ไพรส์ฝรั่งเศสมาแล้วนะ
อ่าก็อาจจะมีโอกาสอาจจะมีโอกาสนี่เป็นนัดสุดท้ายในรอบแรกของสองกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะลงแข่งขันกันเดี๋ยวได้ทีมสิบหกทีมเข้าสู่รอบต่อไปก็มาคุยกันในคอกีฬานี่นะครับว่าใครเจอใครโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไปสู่รอบลึกๆเป็นอย่างไรคุยกันได้ที่คอกีฬานี้นะครับทุกช่องทางเลย
เกมยากๆแบบเนี้ย
Facebook YouTube แล้วก็ TikTok สามารถติดตามกันได้อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับน้องเอกยังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสแวะเวียนกันเข้ามาก็มาคุยกันที่คอกีฬาได้เรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีกันว่ากันไปต้องเชิญมาอีกเรื่อยๆนะครับก็ว่ากันไปลาไปแล้วสำหรับ
ครับผม ครับผม
อี พี นี้นะครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับผมทศพลรัตนะแล้วก็น้องเอกคะแนนนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอกเขนกครับ
สวัสดีครับผมทศพลรัตนาครับ
เฮ้ยเมื่อคืนได้ดูไหมญี่ปุ่น
ดูครับ
ผมก็ดู
คุณดูใคร
ฮิโตมิโดนเสียบเมื่อวานละ
โอ้ยผมดูเอมิฟุกุดะนี่โดนเสียบแรงไปอีกนะ
โอ้โหเสียบแล้วอีกใบแดงอะไรอย่างงี้
จริง แดงแน่นอน
หมายถึงบอล
ครับ บอลครับ ผมบอกเลยว่าโดนเสียบ
หัวแตก
ขาแตกครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเลยอันนี้ทะลึ่งทะลึ่ง
ไม่ดีเลย อันนี้ถ้าเรื่องไม่เอา
ใช่ใช่เราปิดรายการดีกว่าให้ผู้ชมไปดูบอล
เอาให้เละเลยปะ เอาให้เละเลยปะ
ได้จัดไป
เละเลยเละเทะเลย
เอาดิเอาสิ
ไม่ให้กูเหรอ
อ่า ผมส่งให้คุณแล้ว ปิดเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
คิดหนักแล้วนะคิดหนักแล้วปกติคือมันจะมีท้ายรายการใช่ไหม
อ่า อือฮึ
ก็คือจะน้องม่อนจะมาแต่วันนี้น้องม่อนไม่มาอันนี้ผมเอกเนก
อืม ใช่
ผมจะทำหน้าที่แทนน้องม่อน
โอเค
ผมจะฝากคำคมไว้ให้ทุกคนนะครับฟุตบอลเตะกันบนหญ้าแต่ผมขอซัดหน้าคุณทีได้ปะ
ไปครับ